เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะอะไรถึงจะต้องเลี้ยวดูเลยทำไมคนเยอะ
น้ำเต้าหู้ไข่ลวกจ้า
น้ำเต้าหู้ไข่ลวกแต่ถ้าน้ำเต้าหู้ลวกไข่เนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะฮะ อืม
ซื้ออะไรอ่ะ
<laughs> ซื้อชา
ลองชิมชาหน่อยไหม
ลองชิมก่อนก็ได้
อ้าวลองชิมชาเอามาครับชิมครับตอนนี้ได้ชิมชาตัวท็อปสุด ห้าหมื่น บาท เอาจริงๆนะวันนี้มาเยาวราชเนี่ยถือว่าเป็นวันที่แบบไม่มีคนน่ะที่คนบอกกันว่าเยาวราชโล่งๆโล่งๆเนี่ยตอนแรกก็ไม่เชื่อนะแต่ลองดูดิไปรถเมล์ยังไม่มีคนเลย เดี๋ยวอะไรอ่ะอะไรถึงจะต้องเลี้ยวดูเลยทำไมคนเยอะ น้ำเต้าหู้เลยแหละร้านนี้คนเยอะแสดงว่าต้องอร่อยแน่เลย
เยอะทั้งวันเลย
แล้วทั้งวัน ลองวะ
เฮ้ย
มาดิมา
เจ๊ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมาปีกว่าแล้วลูก
อ๋อปีกว่า
จะสองปีแล้วเก่าแก่ตกแต่งใหม่ลูก
สูตรดั้งเดิมนี่กี่ปีฮะ
สูตรดั้งเดิมก็มาหลายปีแล้วล่ะ
ผมมาร้านนี้ต้องกินอะไร
แม่หนูจะชอบอะไรล่ะ
มันมีเครื่องอะไรแปลกๆ
ก็พวกไข่ลวกอะค่ะที่เขา
ไข่ลวกเหรออ่าจัดมาครับน้ำเต้าหู้ไข่ลวก
น้ำเต้าหู้ไข่ลวกหนึ่งแล้วก็น้ำเต้าหู้เกล็ดน้ำแข็งหนึ่งนะคะ
เออเฮ้ยเอาจริงๆกลายเป็นร้านนี้แม่งร้านดังเว้ยเอาดูดิ search ไปที่ไหนก็เจอเต็มไปหมดเลยมีคนรีวิวเพราะว่าด้วยร้านเขาก็เอาแบบบ้านเก่าอ่ะคูหาเดียวนะแล้วก็ตกแต่งผมรู้สึกว่าแบบมันมีแบบความเป็นฮ่องกงฮ่องกงเนี่ยจะชอบกินน้ำเต้าหู้มากจริงๆเขาชอบกินน้ำเต้าหู้เย็นกันเขามีเครื่องกดแบบเป็นแผงเลย
น้ำเต้าหู้ไข่ลวกจ้า
น้ำเต้าหู้ไข่ลวกแต่ถ้าน้ำเต้าหู้ลวกไข่เนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะฮะ ใกล้ไข่ลวก เออเฮ้ย
เอาเว้ย เป็นไง
มันก็ไปด้วยกันได้ได้แบบงงๆนิดนึง
ถ้าให้เลือกกินอีก
จะใส่อย่างอื่นจะใส่อย่างอื่น
ถือว่าช่องนี้จริงใจนะไม่อวยไม่อวย
ช่องนี้จริงใจไม่จริงโจ้ เอามาลองนี่ หอมนะ เห็นก็สั่งกันทุกโต๊ะเลยสั่งตามแต่วันนี้สังขยาหมด อืม ก็พอได้พอได้อร่อยดี ลองแบบเย็นบ้างน้ำเต้าหู้ เกล็ดน้ำแข็งหิมะอัญชันอะไรสักอย่างหนึ่งเอาเป็นว่าน้ำน้ำเต้าหู้เย็นน่ะแบบแบบปั่น แฟบปูชิโน่นี่ เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะอร่อยอร่อยอร่อยอันนี้แนะนำเลยคือใครเดินผ่านไปผ่านมานะอากาศร้อนๆนะโดนแก้วละสี่สิบห้าบาท ได้แบบเกล็ดน้ำแข็งแล้วเกล็ดน้ำแข็งเขาทำดีนะมันกลืนแบบปึ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วรสชาติไม่ค่อยหวานเข้มข้นอร่อย ดีดีงาม อืม ซื้ออะไร <laughs> ซื้อชา
ลองชิมชาหน่อยไหม
ลองชิมก่อนก็ได้
อ้าวลองชิมชาเอามาครับชิมครับ
อันนี้คือ
วิธีชงชา
แบบถูกต้องดั้งเดิม
ดั้งเดิมครับใช่โอเคเราลองชิมดูครับ
โอเค อันนี้เป็นชาอะไรนะ
ชื่อว่าฟ่งหวงชัน ลมกลิ่นมีหอมดอกดอกไม้นิดๆใช่ไหมใช่
อืมอ่า อ๋อ
แล้วก็ปิดปากใช้ความรู้สึก
เออ
รอสักประมาณห้าถึงสิบวินาทีพี่ก็รู้สึกมีกลิ่นอยู่ในปากม้วนตลอดอยู่
อ๋อให้มันเหมือนกลัวๆคล้ายๆชิมไวน์เหมือนกันนะ
ถูกต้องฮะ
เออ ท่านจอมยุทธคนจีนเนี่ยกินชาเนี่ยกลางคืนเขาก็กินกันได้เนาะ
ฮะ กินกันได้ครับ
แล้วเขาก็นอนหลับ
ชาลีส่วนใหญ่ช่วยผ่อนคลายดี
แพงสุดนี่คือตัวไหนตัวนู้นเหรอ
แพงสุดแพงสุดถ้า
ชาผูเอ๋อเข้มข้นสุกนี่เหรอ
ใช่เขาใช้ชาผูเอ๋อผูเอ๋อสูงนะสิบห้าปีขึ้นไปถึงยี่สิบห้าปีแล้วต้องใช้ยอดอ่อนไปตุ๋นค่อยๆตุ๋นตุ๋นนานๆนะ
อ่า เออ เฮ้ยเดี๋ยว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 คือเขาเอาเป็นชาเนี่ยแล้วพันไว้เล็ก
ใช่ ข้างในไม่มีไม่มีใบแล้วนะ เขาละลายหมดได้หนึ่งเม็ดอันนี้ต่อน้ำประมาณสองลิตร
ๆอ๋อคือใส่นี่เข้าไปได้เลยเหรอ
อืม ใช่ใช่
อืมอ่ะดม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 ผมอยากให้ดม
แล้วแล้วให้ชิมด้วย
เอาละ จากเดินเข้ามานะจะซื้อชาให้เมียกินก่อนนอนเอาชาแบบที่ไม่มีคาเฟอีนให้เมียนอนหลับสบายนะตอนนี้ได้ชิมชาตัวท็อปสุด ห้าหมื่นบาท
นะครับเป็นอันนี้
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะมันคือใบชา
นี่คือชา ถ้าอันนี้เป็นเป็นชาดำเป็นชาหมักร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่แล้วก็เทลงไป
เหรอ ตึม
แล้วที่ดูข้างข้างข้างๆเขาก็คือละลายเลยนะ
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นะครับละลายหมดเลยนะไม่เหลือสักหน่อยเลย
อ๋อมันจะไม่มีอะไรเหลือเลยเหรอ
ไม่มีแล้วอันนี้ผมยกขึ้นมานะ
อ่าโอเคเลย
ยกขึ้นมาโอเคนะสีเข้มเลย
โอ้
น่าสีสะอาดไหมไม่มีเศษๆเลยนะ
กลิ่นตัวนี้มันมันนวลนวล
นุ่มๆแล้วหนึ่งเข้าไปรู้สึกเหมือนเหมือนยา
เอ่อนุ่ม
หนึ่งเข้าไปร่างกายรู้สึกอุ่นๆหน่อยนะครับ
ๆใช่อันอันนี้รู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยมันล้ำลึกแล้วมันเหมือนแบบวูแล้วมันนุ่มอ่ะมันแบบมันไม่มีรสชาติขมเลยไม่มีเลย
อืม
ยังไงวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณท่านจอมยุทธนะฮะ
ครับสวัสดีครับไปเชีย
จอยเซียจอยเซีย ชื่ออะไรอะเฮียชื่ออะไรผมยังไม่รู้จักชื่อเลยนะเนี่ย
โอ้ ชื่อคุณเทียน
คุณเทียน
แซ่แต้ฮะ
อ่าใครสนใจนี่ฝากไว้เลย
นี่ นี่มา
<laughs> ไชน่าทาวเยาวราชเฮียเทียนนะหมดจอบ
โอเค